ลพบุรีเมืองลิง ที่ไม่ได้มีให้ดูแค่ลิง สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ หลังจากที่ได้ทำการค้นคว้าอยู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นเวลาสักครู่ใหญ่ๆนะฮะ วันนี้ผมกับครอบครัวก็มาอยู่กันที่วัดเขาจีนแลหรือที่นี่บางคนก็เรียกว่าวัดเวฬุวันนะครับ ที่นี่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นทั้งวัดแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ เห็นวิวโดยรอบเนี่ยเกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับ ครับเราไปดูบรรยากาศภายในรอบวัดกันดีกว่าครับ ที่นี่นะครับมีลักษณะตั้งอยู่กลางหุบเขานะครับ ลมผ่านตลอดเย็นตลอดทั้งวันนะครับอันนี้เป็นทางขึ้นเขานะครับก็จะมีลักษณะเป็นพญานาคคู่นะครับเดินขึ้นไปเขาบอกกันว่าให้เรานับจำนวนขั้นบันไดด้วยนะครับขณะขึ้นไป แต่ผมไม่มีโอกาสได้นับหรอกครับเพราะว่าเหนื่อยอยู่เนาะค่อนข้างสูงชันเลยทีเดียว ถ้าจะมาเตรียมร่างกายมาให้พร้อมนิดนึงนะฮะนี่ก็บรรยากาศข้างบนนะครับประมาณนี้เลยวันที่ผมไปเป็นช่วงปลายหนาวแล้วจะหน้าร้อนแล้วครับมันก็เลยจะแดดจ้าๆแล้วก็ร้อนๆหน่อยนี่พ่อผมเองนะครับใจสู้ไว้เบาเลยเราก็ไปกันสองคนพ่อลูก จุดหมายเราคือบนยอดเขาจีแลนี่ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างสงบเลยทีเดียว ปกติที่นี่นะครับจะมีนกยูงครับแต่ว่าช่วงที่ผมมาเนี่ยเหมือนกับว่าพวกน้องลิงเนี่ยเข้ามาไล่ไปหมดแล้วมาไล่นกยูงไปหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับวิวตรงนี้นี่สามารถมองได้สองร้อยเจ็ดสิบองศาเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมก็แพนภาพให้ดูว่าเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบองศาวิวพาโนรามาเลยนะฮะถ้ามาช่วงที่เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วจะเขียวขจีน่าดูตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปสักการะพระพุทธรูปองค์สีขาวที่อยู่บนยอดกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะครับขอบคุณครับตรงนี้ก็จะมีเจดีย์องค์น้อยสีขาวนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่